ความสุขแบบสล็อต อลิสัน เดวิส ใช้เวลาสังเกตพฤติกรรมของสล็อต สัตว์ที่เคลื่อนไหวอย่างเชื่องช้า อาศัยอยู่บนต้นไม้ และมีใบหน้าที่เหมือนมีรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลา แล้วเขียนหนังสือชื่อ Be More Sloth Get the Hang of Living Life in the Slow Lane โดยสรุปว่า คนเราสามารถมีความสุขเหมือนสล็อตได้ หากมีมุมมองดังนี้ ทำเรื่องที่ชอบและสนุก เขียนรายการสิ่งที่คุณชอบทำ และทำอย่างน้อยหนึ่งอย่างต่อสัปดาห์ เมื่อได้ทำเรื่องที่ชอบ เราจะสนุกสนาน เราจะสามารถทำสิ่งที่สร้างสรรค์ได้ มีชีวิตใหม่และมีวิถีชีวิตเชิงบวกมากขึ้น พูดไม่ให้เป็น หัดพูดคำว่าไม่ให้ได้ หากสามารถที่จะพูดปฏิเสธด้วยรอยยิ้ม คุณจะลดความเครียดลงได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเป็นคนใจดี แต่ก่อนที่คุณจะให้ความสำคัญกับคนอื่น ให้ความสำคัญกับตัวเองก่อน รับคำชมอย่างมั่นใจ การชมเชยเป็นเรื่องง่าย แต่การรับคำชมอาจเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อย่าซ่อนแสงของตัวเอง ความสามารถพิเศษของเรานั้นมีไว้เพื่อการยอมรับ ส่งรอยยิ้มและยอมรับว่าคนอื่นเห็น หรือรักเรา เขาจึงชมเรา มุ่งไปที่สิ่งที่ทำได้ดี เมื่อสิ้นวันให้รับรู้ทุกสิ่งที่คุณทำได้ดี อาจจะจดลงในบันทึกประจำวัน สิ่งเล็กๆน้อยๆมีความสำคัญ ภายในสิ้นสัปดาห์ คุณจะมีรายการสิ่งที่ทำได้ดีมากมาย การอ่านบันทึกจะช่วยให้คุณระบุได้ว่า ทักษะและพรสวรรค์ของคุณอยู่ตรงไหน มีของดีปลดปล่อยมันออกมา ของดีหรือความสามารถในที่นี้อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่น รอยยิ้ม หรือการซาบซึ้งกับธรรมชาติรอบตัว เช่น เห็นดอกไม้บานก็มีความสุข ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณประสบความสำเร็จ แล้วชื่นชมตัวเอง หรือบอกเล่าให้คนอื่นฟัง ของมันดีจริง ไม่ได้โม้ ปล่อยใจไปกับกระแสคลื่น ปล่อยให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบันเป็นช่วงๆ หยุดเป็นระยะระยะ เพื่อชื่นชมความงามของสิ่งรอบตัว ใช้เวลาฝึกวันละ ห้า นาที โดยมุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น สัมผัส และลิ้มรส ถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกอย่างไร พยายามอย่าเปลี่ยนแปลงหรือบังคับอะไร แค่ปล่อยให้ความรู้สึกเป็นไปตามธรรมชาติ และเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ชมชีวิตของตัวเอง